สวัสดีจ้า เป็นจังใดน้อทางบ้านสำบายดีบ่ มาเด้อผู้ใดฮ้อนก็มาเอาหิมะเด้อพี่หิมะมาแล้วเอาหิมะมาฝากทุกคนจ้า ผู้ใดต้องการความเย็นมาเด้อจ้ามาทางนี้เด้อลิ้นสิพายางไปกับหิมะรับความเย็นความชุ่มฉ่ำหัวใจจ้า เอามื้อนี้ก็มาเว้ามาคุยมาจมสู่กันฟังซื่อๆหั่นล่ะจ้ามาเว้านัวหัวม่วนสร้างพลังงานบวกให้กันและกันเว้าจมสู่กันฟังไปเนาะพี่น้องเนาะได้สาระแน่บ่ได้สาระแน่ตามเรื่องตามสไตล์ของลิ้นนั่นล่ะจ้าไผมักสไตล์แบบลิ้นก็เข้ามาฟังนำลิ้นเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่มักก็ปล่อยผ่านเด้อจ้าเด้อก็บ่เป็นหยังมาเว้าม่วนนำกันซื่อๆมาจมซื่อๆนี่ล่ะช่องนี้เป็นช่องจมเด้อจ้าเด้อ <laughs> อันมื้อนี้เนาะโอ้ยหิมะก็ลงมาคือเก่าหั่นล่ะจากเพิ่นห่างหายไปโดนนานเนาะก็เป็นหยังดอกเพราะว่าอยู่นอร์เวย์เนาะก็มี 3-4 ฤดูกาลในมื้อเดียวนี่ล่ะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้ทัน ต้องไปตามน้ำแล้วพี่น้องอยู่จังใดก็ได้ขอให้มีความสุขอยู่ไปหั่นล่ะเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มีความม่วนซื่นในตัวเองนะสร้างพลังงานบวกให้ตัวเองอยู่เสมอให้จ้าพี่น้อง ได้ยินมาว่า โอ้ยหลายคู่หลายคนเนาะก็เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างหลายแบบหลายแนว บางคนก็จมบอกว่าลูกไล่ออกจากเฮือนจากซานว่าซั่นว่าเอาผัวเจ้าของโอ้ยเอาลูกข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็มาเอาผัวเจ้าของว้ายลูกสาวก็จันไล่ให้เนาะโอ้ก็หาผัวบ่ได้ให้เนาะก็จังไปเอาผัวแม่เป็นหยังคือเป็นแนวนั้น เอาก็บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ฮู้เหตุการณ์บ้านเมือง <laughs> เฮาบ่ฮู้เรื่องในครอบครัวกับเจ้าเนาะได้ถามว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมา โดนแล้วบ่โอ้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ลิ้นบ่ทันได้มาอยู่นอร์เวย์ลิ้นก็ได้ยินมาตลอดคนไกลโตไกลโตลิ้นก็ได้ยินได้สัมผัสมาเรื่อยๆอยู่มันเป็นเรื่องปกติของชาวโลกอะจ้า เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสร้างเวรสร้างกรรมสร้างน้ำทำบุญอีหยังกันมาเฮาก็บ่ฮู้ดอกอันถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ลิ้นว่ามันสิเป็นการ เวรกรรมมากกว่าหั้นเนาะสร้างขึ้นมาเฮาบ่ฮู้ดอกว่าอันใดคืออันใดหั้นเนาะเอ้าก็เว้าก็ว่ากันไปจังใดก็เอาให้พอดับพอดีเนาะเพิ่นก็บอกว่าลูกสาวเพิ่นกับผัวเพิ่นน่ะ เอาเงินให้ก้อนนึงให้ออกจากเฮือนจากซ่านซาเพิ่นสิอยู่สองคนผัวเมียเพิ่นนั่นก็คือลูกเพิ่นกับผัวเพิ่นบัดนี้คือว่าตัดสลัดออกจากเลยจากกันเลยจังซี่นะ อ้าวก็ไปนั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกไปหาเอาไม้ยายไปหาเอาไม้ข้างหน้ายังมีอีกหลายในเมื่อลูกสาวเฮาบ่มีปัญญาหาผัวก็เอาให้ผัวเอาผัวให้เขาโลดเฮาบ่ต้องย้านเฮาเดินหน้าไปเฒ่าปานใดได้ขอให้จิตใจเฮาเข้มแข็งเฮาก็ไปได้ต่อคือเก่าหั่นล่ะแต่ก็เห็นอยู่หั่นล่ะบางคนเพิ่นก็แชร์ <coughs> เพิ่นก็ว่าผัวเพิ่นนี่สินอกใจจังซั่นจังซี่หั้นเนาะบางคู่เด้นี่บางครอบครัวก็เป็นจังซี่หั้นเนาะเพิ่นก็เลยสิดึงผัวเพิ่นไว้เพิ่นก็เลยเอาผัวให้ลูกจังซี่บัดอยู่นำกันแล้วก็ได้หลานออกมาเพิ่นก็เลี้ยงหลานของเพิ่นต่อได้ล่ะเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังนั่นคือความพอใจและภูมิใจของเขาความที่เพิ่นแก้ปัญหานะเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังจะต้องยึดผัวเพิ่นไว้แนวนั้นแนวนี้มันต้องมีเหตุและผลล่ะพี่น้องเฮาไปสรุปให้ไผบ่ได้ดอกเรื่องแบบเนี้ยเนาะครอบครัวไผครอบครัวมันก็แล้วแต่หั่นล่ะแล้วแต่สิเว้าสิว่ากันไปเนาะเอาม่วนไผม่วนมันมีความสุขไผมันหาทางออกของไผของมันไปพี่น้องผู้ใดมีปัญหาจั่งใดก็แก้ไขกันไป ในเมื่อเฮามีปัญหามาจั่งซี้แล้วเฮาก็อยู่กับปัญหาให้ได้ให้เข้มแข็งให้มีสติส่ำนั่นล่ะมันก็ไปได้คือเก่าหั่นล่ะ ถึงสิเป็นจั่งใดก็ซ่างตอนเครียดตอนขมกันอีหยังมันก็สะบดกันออกมาเบิดนั่นล่ะบัดยามเซาเครียดเซาขมไปเจอปัญหามามันก็หันหน้าเข้ากันหากันคือเก่าล่ะแม่ลูกหั้นเนาะจั่งใดมันก็ถิ่มกันบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะสายเลือดพี่น้อง <coughs> ก็ซ่างเถาะก็บ่เป็นหยังดอกก็แก้ไขปัญหาไปอันใดเกิดขึ้นก็แก้กันไปบ่มีดอกบ่มีไผบ่มีปัญหาดอกพี่น้องอันแล้วแต่ว่าไผสิเจอปัญหาแบบใดไปจั่งใดมาจั่งใดหั้นเนาะก็พากันแก้ไขไปก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใดที่กำลังเจอปัญหาอยู่ก็ขอให้แก้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเนาะรินเองรินก็มีปัญหาบ่แม่นบ่มีปัญหาแต่ว่าอยู่กับปัญหาและแก้ไขกันไปเรื่อยๆหั่นล่ะพี่น้องตราบใดที่เฮายังมีชีวิตอยู่เฮาก็สู้ต่อไปพี่น้องสู้ๆเด้อจ้า